ก็แบบนี้
อย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันต้องเอาไข่สดเนาะที่ผ่านความร้อน
ครับผมใช่ใช่ นี่ก็ทำเองเนาะ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอกไก่อบหรือไส้กรอกหมูอะครับ เสร็จแล้วจะ
อ๋อ
ซื้อแค่ตัวไก่หรือว่าจะซื้อแบบห่อแป้งก็ได้
อ๋อ มันเป็นเมนูอะไรนะครับ
มันเป็นเบอริโต้ครับผม
เบอริโต้ใช่ไหม
ครับผม
ถ้าทำใหม่ได้ใช่ไหมครับ
ทำใหม่ครับอันนี้แค่ตัวโชว์ครับ
อ๋อตัวโชว์ใช่ไหม
แต่มีแป้งโฮลวีตกับแป้งโฮลวีต charcoal สองตัว ต่างกันแค่สีอันนี้ผสมผงถ่านเหมือนกับที่ใส่
อ๋อ
ขนมเปียกปูนนะครับพี่
เหรอครับมันมันเป็นแป้งใช่ไหมอันนั้น
เป็นแป้งสาลีครับแป้งสาลีเหมือนแป้งขนมปังครับ
อ๋อเป็นแป้งสาลี อ๋อเอาเอาให้ผมชุดหนึ่งเนาะ
เอาแบบไหนดีเอ่ย
เอาแบบนี้
อย่างนี้เนาะ
มันมันมันเหมือนกันไหมครับอันนี้
เออรสชาติเหมือนกันต่างกันแค่สีครับ
อ๋อครับ
เป็นไก่นะครับพี่
ครับผม รับหน่อย
ต้องย่างแป้งแป๊บหนึ่ง
อ๋อต้องใจเย็นนิดหนึ่งเนาะ
ต้องใจเย็นนิดนึง
ของอร่อยต้องใจเย็น
<laughs> เดี๋ยวถ้าแป้งมันร้อนแล้วไอ้ตัวมันจะพองขึ้นมาครับพี่ลองดูได้
อ๋อครับ
รอดูได้ต้องรอ มันเป็นบริโต้ครับบริโต้ตัวแป้งคือแป้งตอร์ติญา
บอริโต้ อ๋อ
พอห่อเสร็จก็จะเรียกบริโต้
บาริโต้
มันจะเหมือนกับพวกไอ เอ่อ
บอริโต้เนาะ แป้งเขาเฉพาะทางเนาะปูแป้งหนาเหมือนกันเนาะ
กับ
แต่แบบอืม
ตัวนี้รีดเองครับไอ
อ๋อ
ใช้ตัวไม้กลึง
อ๋อทำเองเลยเนาะรีดเองโอ้
ทำเองทำเองหมดเลยตัวซอสอะไรก็
homemade เลยนะเนี่ย
อ่าเนี่ยมันจะพองขึ้นมาอย่างนี้ครับ
อ่า อ๋อครับ
ตัวไส้กรอกอะไรก็ทำเอง
อ๋อครับ
พวกนี้ทำเองหมด
ตอนนี้ก็ทำเองเนาะ
ใช่
ตัวร้อนละ
ร้อนละ ก็ย่าง เอาตัวนี้มา
ชุดเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เจ็ดสิบครับ
ครับผม
เจ็ดสิบบาท ทานคู่กับผักสลัด เสียดายวันนี้มะเขือเทศหมดตลาด
อืมครับ
ปกติไอ้ตรงที่นี่จะมีพวกมะเขือเทศพวกผัก ออร์แกนิกเยอะอะครับ
ครับ
ตัวแป้งไอ้อันนี้จะเป็น
น่าทานน่าทาน
เอ่อผงถ่านเหมือนใช้ในทำขนมเปียกปูนนะครับพี่
อ๋อครับ
มันจะเป็นมียี่ห้อที่เขาทำสำหรับเบเกอรี่
ครับ
แต่ว่าถามว่าอันตรายไหมก็ ไม่
ครับ
เพราะว่า ก็ใช้กันมานานแล้วเนาะแล้วก็ อันนี้ก็ใช้ปริมาณน้อย
อืม วันนี้ก็ทำมาจากบ้านเลยเนาะ
ตรงนี้เป็นซอสซาลซ่าครับทำมาจากบ้านเลย
อ๋อ
เป็นมะเขือเทศเคี่ยวกับหอมใหญ่แล้วก็เครื่องเทศ
อ๋อครับ เอาน่าทานน่าทาน
วันนี้
มะเขือเทศหมดเนาะ
ได้เสียดาย ไม่งั้นจะสีสวยเลย ทานที่นี่หรือกลับบ้านดีครับพี่
อุ้ย อ่ากลับดีกว่า
กลับดีกว่าเนาะ
ครับผมกลับดีกว่า
กินละเจ็ดสิบ กินแทนข้าวเลยครับ
อืม อืม
อีกสิบหนึ่ง
ครับผม
สิบสี่สิบแปด